สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันชีวิต ธนาคารออมสินพร้อมสนับสนุนธุรกิจ SME Startup Thailand
ค่ะกลับเข้าสู่ตอบโจทย์ SME นะคะ คราวนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกนะคะ ของมุมมอง Kerry Express นะคะ ต่อการเติบโตของผู้ประกอบการ e-commerce นะคะ เข้าสู่ยุคดิจิทัลแบบนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยากจะคุยกับคุณวราวุธนะคะ ในมุมมองที่เราเองก็ทำธุรกิจให้บริการขนส่งสินค้า แล้วตอนนี้เนี่ยเป็นยุคดิจิทัลด้วย แล้วก็หลายคนเนี่ยหันมาให้ความสนใจเรื่องของ
ครับ
e-commerce ทำธุรกิจเป็น
อืม
e-commerce ทำการค้าออนไลน์กันเยอะแยะมากมายเลย เรียกได้ว่าก้าวกระโดดเลยด้วยซ้ำแตกต่างจากเมื่อก่อนเลย
ครับ
มองภาพ e-commerce เมื่อก่อนกับณปัจจุบันเป็นยังไงอะคะ
อืม สมัยก่อนนะครับตอนที่เปิดแรกๆ10ปีที่แล้วเนี่ยมีเหมือนกันครับคนที่ขายอีคอมเมิร์ซนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เขาขายด้วยราคาที่แพง
อ๋อ
นะครับ
อาจจะยังไม่บูมมากนักอย่างนี้หรือเปล่าคะ
แล้วก็ ใช่คือแต่ก่อนเนี่ยไฮโซซื้อบอกได้เลยสำหรับอีคอมเมิร์ซจะไม่ใช่คนแบบทั่วไปนะครับไม่ใช่ตลาดระดับกลางถึงล่างอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ ทั่วๆไป อืม
ก็เราก็เป็น perfect delivery ให้เขาครับช่วงนั้น
อืม
คือถ้ามาใช้เคอรี่
อืม
ราคาแพงเวอร์เลยนะครับแล้วเราก็ส่งให้แบบ
<chuckles> เหรอคะ
สุดยอดถึงมือทันใจทุกที่นะครับ
อืม อืม
ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนเครื่องบินหรืออะไรเราก็ไปหมด เพราะตอนนั้น network ยังไม่เยอะนะครับคนยังไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
2,000 คนอย่างนี้
อืม
คนอาจจะมีแค่ประมาณหยิบมือ 200-300 คนนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยกลุ่มอีคอมเมิร์ซที่เข้ามาในเวลานี้เนี่ยเขาก็มองว่ามันสามารถทำให้เกิดเป็น ตลาดกลางถึงล่างได้
อืม
นะครับฉะนั้นเขาก็ไม่ขายของราคาที่แพงมากนะครับพอไม่ขายของราคาแพงมากค่าขนส่งก็ต้องไม่แพงด้วย
อืม อืม <chuckles> เป็นไปตามลูกค้าเลย
นะครับเพราะฉะนั้นคือ ใช่เราก็ต้องตามครับคือทีนี้ไอ้ตัวขยาย
ค่ะ
network ยิ่งเพิ่มต้นทุนเข้าไปดูเหมือนเราจะเพิ่ม cost แต่จริงๆก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเราเพิ่ม
ค่ะ
volume เข้ามาเราก็สามารถที่จะลด
อืม
cost ไปได้บางตัวนะครับทีนี้
อืม
วิธีการของ Kerry ที่ปูพื้นฐานมาจริงๆมันก็ match นะครับกับการเติบโตของอีคอมเมิร์ซผมกล้าพูดได้ว่า
ค่ะ อืม
ที่ได้เป็นโอกาสไปท่องเที่ยวในช่วง
อืม
ไปดูธุรกิจในรอบดิจิทัลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือประเทศไทยเนี่ยเบอร์ต้นๆเลยนะครับเทียบกับอินโดนีเซียเนี่ยประมาณนี้อยู่สูสีกันอยู่นะครับ
อืม ค่ะ เรื่องของการให้บริการตรงนี้ใช่ไหมคะ
การให้บริการอีคอมเมิร์ซใช่เพราะว่าผมว่าหนึ่งละคือ
อืม
ตัว supply chain เนี่ยที่มีอยู่เนี่ยนะครับมันยังไม่ตอบโจทย์นะครับที่จะทำให้อีคอมเมิร์ซเนี่ยมันไปได้ดีซึ่งวันนั้นเนี่ยเคอรี่ก็ตัดสินใจที่จะปูพื้นฐานไว้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
สำหรับการที่จะให้อีคอมเมิร์ซเข้ามาเพราะเรารู้ว่าเวลาที่อีคอมเมิร์ซส่งเนี่ยมันต่างกัน
อืม อืม
สมมติว่าผมเคยไปส่งที่ร้านค้าห้างร้านในอดีตนะครับมันอยู่กับที่นะครับแต่เวลาเราส่งอีคอมเมิร์ซ
อืม
เขาต้องการของค่อนข้างเร็ว เพราะว่าเวลาที่เราคลิกเข้าไปที่ mobile เนี่ยหรือว่าจะผ่านเว็บไซต์ก็แล้วแต่วิธีการซื้อ
ค่ะ
เขาจะรอไม่ได้สมมติว่าเหมือนเรามีเงินอยู่
ค่ะ
1,000วันนี้แต่เราซื้อของไปทั้งหมด300 น้อยนะครับแล้วเราทิ้งช่วงไปนานเกินไป
อืม ค่ะ อา
3-4 วัน
ลูกค้าเปลี่ยนใจ
เราอาจจะลืม เราอาจจะลืมก็ได้หรือถึงเวลานั้นเงินหมด
อืม
นะครับซึ่งอันนี้มันก็จะไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถส่งได้แบบ
อืม อืม
next day
อืม
นั่นคือเหตุผลที่เราเนี่ยเราเซิร์ฟบริการ next day
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเหตุให้ e-commerce มันฟูในประเทศไทย อันนี้พูดเลยนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่มีเคอรี่ผมเชื่อนะครับว่า e-commerce อาจจะไม่เกิด
อืม
เพราะจริงๆ การลงทุนในการขยายอย่างเงี้ยผมทำมันไม่ค่อยได้กำไรอะไรมาก
มันเหมือนกับ support ซึ่งกันและกันเหมือนกับว่าถ้าไม่มีอีคอมเมิร์ซ
ถูกครับ
เกิดขึ้นเราก็อาจจะมองไม่เห็นว่าเอ้ยเราต้องมีการพัฒนาตรงนี้เพิ่มขึ้น
ถูกต้อง
แต่ในขณะที่เราพัฒนาตรงนี้เพิ่มขึ้นมันทำให้อีกหลายคนสนใจอยากจะมาทำอีคอมเมิร์ซ
แน่นอน
อา
ก็คือมันก็จะการเป็นการเหมือนกับเราเหมือน
ค่ะ <coughs> ค่ะ
ผู้ปูพื้นฐาน
ค่ะ
นะครับที่นำไว้แล้วเขาก็เห็นนะครับว่า
อืม
เขามีแค่ผู้ขายกับผู้ซื้อแล้วเราเป็นผู้ขนส่งตรงกลางแล้วเขาก็เห็นว่าเฮ้ยการส่งเนี่ยมันมี
ค่ะ อืม
support แล้วนะแล้วมันส่งได้เร็วส่งได้จริงส่งได้ดีนะครับคนที่เป็นผู้ขายเนี่ยก็อยากจะเฮ้ยเราเข้าไปขายกันดีไหมนะครับเนี่ยก็คือธุรกิจพวกอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มที่เขาเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเขาเข้ามาเพื่อผมเชื่อว่าเป็นการ educate ตลาดนะครับในช่วงแรก
อืม
เพราะการที่ต้องกล้าเข้ามาลงทุนในไทยหรือ
อืม
Southeast Asia เนี่ยจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมก่อน
อืม
อันนี้คือสำคัญเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนคนให้ จากที่ต้องเดินไปช้อปปิ้งนะครับมาซื้อของบนแพลตฟอร์มได้
ค่ะ อืม
เขาก็ต้องสร้างความน่าเชื่อถือ
ถูกต้องค่ะ
เนี่ยสิ่งแรกที่เราทำเนี่ยเพราะเราเป็น chain ของความน่าเชื่อถือนะครับเราก็เลยเอาของไปส่งนะครับแล้วเราก็เสริมเข้าไปอีกคือเรารับบริการให้บริการ COD ก็คือ Cash on Delivery
ค่ะ อืม
คือรับ เก็บเงินหลังจากที่เห็นของก็คือค่าของนะครับค่าสินค้า
ค่ะ อืม
อันนี้มันก็สะดวก เพราะคุณไปเดินช้อปปิ้งคุณเลือกของได้บน shelf สินค้า
อืม
คุณก็ถึงจะไปจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์ แต่ของเราก็คือเอาของไปถึงหน้าบ้าน แล้วเอ้ยถ้า
อืม
คุณจะรับคุณก็จ่ายตังค์เราก่อนนะครับ
ค่ะ
อันนี้เราให้ดูบริการเป็นผู้เก็บเงินค่าขนสินค้าเนี่ยจริงๆเป็นน่าจะเป็นรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้ว
อืม อืมค่ะ
ครับ
ค่ะว่าถามนิดนึงว่าอย่างก่อนหน้านี้ที่คุณวราวุธบอกว่า อีคอมเมิร์ซยังไม่ได้บูมมากนักและเรื่องของการขนส่งเนี่ยจะค่อนข้างมีค่าใช้จ่ายสูงนะคะแล้วแต่ทีนี้เนี่ยยุคสมัยมันเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับ
เราในฐานะที่เป็นผู้บริหารคนหนึ่งของทาง Kerry Express อย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ยนะคะเราอยากทราบว่าเราพัฒนาให้มันรองรับกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของผู้ประกอบการอีคอมเมิร์ซยังไงบ้าง
ครับ
อย่างเช่นเรื่องของราคาหรือว่าเรื่องของการปรับแผนการให้บริการเนี้ยค่ะ
ครับ
เรามีการปรับเพื่อรองรับการเติบโตของอีคอมเมิร์ซยังไงบ้างไหมคะ
อืม คือ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ จริงๆเราก็ทำเหมือนเดิมมาตลอดนะครับ
ค่ะ อืม
ช่วงต้นๆเนี่ยที่เราเป็น perfect delivery นะครับ
ค่ะ
เรา perfect 100%เลยครับ ส่งของ Kerry ไม่มีคำว่าพลาดเลย
อืม
นะครับ ต้องเรียนกันตรงไปตรงมาแต่พอจะขยับสเกลที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ซึ่งทุกๆประเทศเหมือนกันนะครับ
ใช่มันเริ่มเยอะแล้วนะอาค่ะ
เราก็โอเค เราก็ต้องรักษาระดับที่ใกล้ๆเคียงกับ 100%นั่นแหละนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าไอ้ตรง failure ที่เกิดขึ้นนะครับ สมมติค่าการตลาดเราทำอยู่
อืม
97% เอ๊ะไอ้เจ้า
ค่ะ
3%ทำยังไงที่จะให้มันลดลง เราก็มอนิเตอร์มันตลอด
อืม
มอนิเตอร์ยังไง คือเวลาเราส่งของเนี่ย เราจะมองว่าทุก shipment เนี่ย ต้องส่งเสร็จตาม due date ที่เราล็อกในระบบไว้ แต่ถ้าเกิดมันไม่ถึง
อืม
เช่นช้าไป 1 ชั่วโมง หรือช้าไปวันหนึ่ง
ค่ะ
เราก็จะต้องใส่เหตุผล ให้กับ shipment นั้นๆนะครับ
อืม ค่ะ
พอเราใส่เหตุผลเนี่ยเราก็จะมานั่งดูเลยว่าเฮ้ยเหตุผลนี้มันเกิดจากอะไร ซึ่งมันเกิดได้จาก
อืม
3 คนครับ 1 คนแรกก็คือเคอรี่เอง
ค่ะ
ถ้าผมส่งของไม่ทัน
อืม
ส่งของช้าหรือรถเสีย
อืม
ผมมองว่าเคอรี่เนี่ยจะต้องรับผิดชอบแก้ไข
รับผิดชอบอืม
นะครับเพราะเรา control ได้ 100% นะครับแต่
ค่ะ
ผู้ส่งหรือผู้รับเนี่ยก็เป็น
ค่ะ
chain ที่ทำให้เกิดปัญหาได้
อืม
เช่นผู้ส่งให้ข้อมูลผิด
อืม
ให้เบอร์โทรไม่ถูก
อ๋อค่ะ
เราก็ส่งของไม่ได้นะครับหรือผู้รับโทรไปแล้ว
ค่ะ อืม
โทรไม่ติด หรือไปถึงหน้าบ้านแล้วเปลี่ยนใจบอกว่าเอ้ยขอผ่อนได้ไหม
อืม
ซึ่งเราไม่มีระบบนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้คืออาจจะเปลี่ยนใจบอกไม่เอาของแล้ว
<chuckles> ค่ะ อา
เพราะว่าเมื่อวานฉันสั่งฉันกดเล่นๆ ฉันกดเข้าไปในอีคอมเมิร์ซเล่นๆ
อา มีด้วยเหรอคะ
มีครับเยอะแยะเลยนะครับช่วงแรกๆนี่โอ้โห ผู้เล่นอย่างเงี้ยสนุกกันมากเลยเพราะว่ามันเป็นการ
เยอะมาก
educate ตลาดนะครับ
ค่ะ
ก็เราก็เลย มอนิเตอร์แบบนี้ตลอดนะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ
ดูแลผู้ส่งเนี่ยให้มัน success อย่างที่เราต้องการ
อืม ค่ะ
ที่ผมพูดว่า 97%เนี่ย
อืม
ผมรวมทั้ง3ปาร์ตี้เลยนะครับ
อืม
แม้กระทั่งว่าเราส่งไปปุ๊บแล้วโทรติดต่อไม่ได้ เราก็เห็นว่าเฮ้ยเราทำให้ผู้ขายเขาเสียโอกาส
อืม เอ๊ยทำยังไงอะคะถ้าเราเจอปัญหาอย่างงี้ขึ้นมา
เราต้องแก้ไขตลอดครับ คือแน่ๆแหละแรกๆอ่ะมันก็ตอนที่เราทำ network แรกๆเนี่ยนะครับสำหรับกลุ่มพวกอีคอมเมิร์ซเข้ามาเนี่ย
ค่ะ อืม
เปอร์เซ็นต์ failure เนี่ยจะค่อนข้างเยอะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางทีเราส่งไปปุ๊บ
อืม อืม
เปลี่ยนใจเราส่งไปปุ๊บ
อืมไม่เอา
ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เราก็พยายามที่จะให้ คนขับรถของเราคือเราเรียกว่า courier เนี่ยนะครับคือมีส่วนร่วม
ค่ะ
ในการที่จะส่งของให้สำเร็จ
อืม
แน่นอนเพราะว่าเรารับเขาอบรมแล้วก็ดีทำอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเขารู้สึกว่าเขาได้เงินเดือนต่ำๆ
อืม อืม อืม
เช่น พันแต่ก่อนนี้มีตั้งแต่
อืม
9,000เนี่ยนะครับ
ค่ะ
12,000เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีส่วนร่วมกับการ
อืม
ส่งของแล้ว
อา
ได้มากขึ้น แล้วเขาจะทำมากเพื่ออะไร
ค่ะ
ในเมื่อเขาได้เงินเดือน่เท่าเดิม
ใช ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะใส่พวก incentive พวกแรงจูงใจเข้าไป
ค่ะ
นะครับผมบอกเลยว่าอย่างประเทศอื่นๆใกล้เคียงเราเนี่ยพวก
อืม
ไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
คนขับรถของเขาเนี่ยเงินเดือนเท่ากับ manager ที่นี่
โอ้โฮ
40,000 50,000
เหมือนเขาจะมีเทคนิคคิดเอาไว้ของเขาตลอดเวลาพัฒนาตลอดเวลาแล้วมันก็จะทำให้ธุรกิจเราราบรื่นไปด้วย
ใช่แล้ว ใช่ครับ ใช่แล้วแล้วคนขับรถของผมปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ก็คือผมว่าได้ร่วมๆ25,000 30,000ขึ้นไปถึงขนาดนั้นแล้วเพราะว่าคือยิ่งเขาทำมากเขาก็ได้มากแล้วเขาก็จะพยายามช่วยครับช่วยให้ส่งของเนี่ยสำเร็จ
อืม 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 อืม
ตามที่ผู้ขายเขาคาดหวังไว้
อืม
เราก็เรียนรู้ความคาดหวังเหล่านี้อยู่ตลอดว่าเฮ้ยเราต้องทำให้ได้เพราะนั้นเคอรี่ก็เลยกล้าที่จะลงทุนสิ่งเหล่านี้เพื่อรองรับ
อืม ค่ะ อืม
ปัญหาที่จะเกิดขึ้นว่าให้มันน้อยที่สุด
อืม
นะครับแต่แน่นอนมันก็อาจจะเกิด
ค่ะ
นะครับผมก็ต้องเรียนเลยว่า
ค่ะ
เราเวลาเราเริ่มอะไรใหม่ๆนะครับช่วงแรกๆก็จะเกิดปัญหาอย่างนี้แหละนะครับแต่เรามุ่งมั่นมากที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นให้มันสำเร็จพร้อมกับการ
อืม อืม
grow volume เพื่อให้ธุรกิจมันอยู่รอด
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ย เราเพิ่มคนเราเพิ่มรถ
อืม
นะครับแต่เราก็พยายามที่จะขายในราคาที่เหมาะสมนะครับและเผลอ
อาที่จับต้องได้
อนาคตอาจจะต้องพูดใช้คำว่าอาจจะต่ำลงไปเรื่อยๆก็เป็นไปได้นะครับ
อา อ๋อนะคะอะมีแนวโน้มเป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าอีคอมเมิร์ซส่วนใหญ่ที่ทำธุรกิจประเภทไหนคะที่จะมาใช้บริการของเรามากที่สุดอะค่ะ
ใช่ ก็ อย่างหลักๆก็คือคนที่ขายออนไลน์ใช่ไหมครับคือกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ฮอต
อืม
ในเวลานี้นะครับเนื่องจากว่าเขาขายของ
อืม
โดยที่ไม่เห็นหน้ากันระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย
ค่ะ
นะครับเขาก็เลยจำเป็นที่ต้องได้ผู้ขนส่งที่ดี
อืม
นะครับกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มต้นๆละกันนะครับที่เข้ามา
ค่ะ
ใช้บริการกับ Kerry นะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็เห็นและรู้จักเราผ่านช่องทางออนไลน์ที่เราประชาสัมพันธ์เข้าไปนะครับก็จะเป็นลักษณะกลุ่มนี้ส่วนกลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มที่เป็น
ค่ะ อืม อืม
corporate นะครับที่เราจะ
ค่ะ
มีลูกค้าราย ใหญ่ๆนะครับที่ดูแล
ค่ะ
เป็น account ไปนะครับอันนี้เราจะมีเซลล์ที่เข้าไปคุยกับลูกค้านะครับแล้วก็ใช้บริการกับเราซึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็
ค่ะ อืม อืม
เบี่ยงๆแล้วก็ประมาณ 40% กับ 40% ส่วนที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มบุคคลนะครับที่ใช้บริการเป็นแบบส่งให้เพื่อนให้ญาติก็จะมีกลุ่มนี้ที่ใช้แต่ว่าจำนวนก็ไม่ได้เยอะมากนักครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะตอนนี้นะคะแนวโน้มของผู้ประกอบการอีคอมเมิร์ซหรือว่าผู้ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์เนี่ยมัน มีแต่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทาง
ครับ
Kerry Express เองค่ะ เตรียมแผนรองรับเอาไว้ยังไงไหมคะ
คือต้องบอกว่า เราดู ผลงานการทำงานในระดับวัน พรุ่งนี้เช้าเราตื่นขึ้นมาเราจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยเมื่อวานเรา
อืม
ทำงานสำเร็จ มากน้อยแค่ไหนสำหรับผู้บริหารนะครับแต่น้องๆทำงานเนี่ยก็เห็นกันแบบทุกชั่วโมง
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ เราจำเป็นที่ต้องรักษาระดับคุณภาพตัวนี้ไว้
อืม
นะครับ ผมต้องเรียกได้ว่าเราพยายาม รักษาระดับแบบให้ใกล้เคียงใกล้ร้อยที่สุดเพราะว่า
อ๋อคือแบบอะไรจะเปลี่ยนคือเอาคุณภาพของเราเอาไว้ก่อน
ใช่ เพราะว่าคือคุณภาพนี่สำคัญเรามีแม้กระทั่งฝ่าย
ค่ะ
quality control ที่คอยเข้าไป audit
อืม
เวลาที่มันเกิด fail ตรงจุดไหนก็ตาม
ค่ะ
เพื่อที่จะให้รู้ว่าเฮ้ยผลเนี่ยมันเป็นผลที่ fake หรือเป็นผลที่ fail จริงหรือเปล่านะครับ
อืม ค่ะ
เพื่อที่ได้ make sure ว่าไอ้สิ่งที่เรา มอบให้กับตลาดเนี่ยเป็นสิ่งที่เฮ้ยมัน fact แล้วนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพนักงานไปโกหกว่า โทรไม่ติด แต่สุดท้ายเราโทรกลับไปหาลูกค้าลูกค้าบอกว่าโทรติดเนี่ยอันนี้คือเราก็ต้องพยายามรักษาคุณภาพพวกนี้อยู่ตลอดเพราะฉะนั้นเราก็ลงทุนมากพอสมควรในเรื่องของการทำ
อืม อืม อืม
ระดับคุณภาพ quality control ที่เราทำอันนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้เรามีความเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทำให้มันจะทำให้ sustain ในเรื่องของ ธุรกิจส่งที่เป็นแบบ parcel delivery ซึ่ง e-commerce เองเนี่ยเขาก็คาดหวังสิ่งเหล่านี้
อืม ค่ะ
นะครับในเวลาเดียวกันเนี่ยเราก็ยังมีการพัฒนาในแนว innovation ที่แบบต้องตอบโจทย์กับ e-commerce อย่างเช่นใช้แอปพลิเคชันในการ tracking
ค่ะ อืม
อันนี้ต้องใช้อยู่แล้วนะครับแต่เราก็ยังเพิ่มเข้าไปอีกเฮ้ย เดี๋ยวนี้เราทำได้ไหมกระทั่งว่าคุณสามารถ booking เข้ามาผ่านในแอปพลิเคชัน เพื่อเรียกเราไปรับภายใน
ค่ะ
2 ชั่วโมง ซึ่งเรามี Product ตัวนี้นอกจากส่งแบบวันนี้พรุ่งนี้ถึง
อืม
เรายังเป็นส่งวันนี้วันนี้ถึง
ค่ะ เรียกมารับได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับรับเช้าส่งเย็นในราคาที่ถูกแบบเท่าๆกับ
อืม ค่ะ
ส่งไปรษณีย์อย่างเงี้ยนะครับคือเนื่องจากว่าเรามองว่าเราต้องพัฒนาความเร็ว
อืม
เพราะเราเป็น Express นะครับแต่ในราคาในเวลาเดียวกันมันไม่ใช่แบบว่าใช้วินเหมือนวินมอเตอร์ไซค์
ค่ะ อาๆ
ราคานี้เนี่ย
อืม
แม่ค้าก็จ่ายไม่ไหวครับ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นแม่ค้าเขาก็ต้องหาวิธีการที่จะได้กำไรใช่ที่สูงที่สุด
save cost เขาอา
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขายในราคาที่ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นี่คือแผนธุรกิจที่เราทำอยู่ปัจจุบัน
อืม เพราะว่ามันก็จะเป็นตัวตัดสินใจ
ใช่ครับ
กับลูกค้าของเราด้วยว่าเขาจะเข้ามาใช้บริการของเราด้วยหรือเปล่า
ใช่แล้วก็คือก็จะทำให้ ลูกค้าเขาหมายถึงว่าตัวผู้ขายนะครับเขาตัดสินใจเร็วขึ้น
ค่ะ
แล้วก็อยากจะทำ
อืม
ธุรกิจออนไลน์มากขึ้นอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้
ค่ะ
มันเริ่มมีการพูดถึงในช่วงหลังเยอะพอสมควรสำหรับการธุรกิจออนไลน์ เพราะว่าถ้าเราเข้ามาแล้วเราบอกว่าเราขายแพงเนี่ย
อืม อืม
แน่นอน เขาก็ไม่มีกำลัง แล้วเขาก็ตัดสินใจยากที่จะใช้
ค่ะ
แล้วถ้าพูดถึงคนที่ทำธุรกิจไม่ต้องพูดเลย
อืม
เพราะว่ามันไม่เหลือกำไรก็ไม่อยากทำ
อืมค่ะ
นะครับ คนที่เขาแข่งกันขายอยู่
อืมปัญหาการคืนของของเราที่เราทำมาเนี่ยมันมีเยอะมากน้อยแค่ไหนอะคะ
แต่ก่อนเยอะครับ
ค่ะ
นะครับ ก็คือเดี๋ยวนี้ต้องพูดเลยว่าน้อยกว่า 1% นะครับ
อืม
พูดง่ายๆคือส่ง100เหลือ 1% อาจจะคืนนะครับ แต่ถ้าผมตัดเฉพาะเนื่องจากเคอรี่ไม่ได้ให้บริการเฉพาะอีคอมเมิร์ซอย่างเดียว
อืม ค่ะ
ถ้าเฉพาะอีคอมเมิร์ซเนี่ยเฉลี่ยก็ประมาณ 3-4% มันต้องเกิดขึ้นครับ เพราะว่าอะไร คือ ในมือถือที่เรากดซื้อของเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะใส่ information จากตัวเราเอง ซึ่งบางทีที่ข้อมูลที่ให้เนี่ยเอาตำบลไปสลับกับอำเภออะไรต่างๆหรือบ้านเลขที่ใส่ซอยผิดอะไรต่างๆ
อืม อ๋อ ค่ะ
ให้เบอร์โทรผิดของตัวเองก็มี เพราะมันเป็นแอปพลิเคชัน
อืม
หรือว่ามันเป็นเว็บไซต์
ค่ะ
เวลาเราไปรับของจากคนขายที่เขา เปิดออเดอร์มา
อืม
เราก็ต้องไปส่งให้ถูกที่ แต่ปรากฏว่าเราติดต่อไม่ได้
อา
ช่วงนั้นเนี่ยครับที่เป็นการเขาเรียกว่า educate ตลาดเนี่ย
อืม
นะครับของ e-commerce มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่
ค่ะ
return ค่อนข้างเยอะ แต่ผมพูดเลยว่า
ค่ะ
3 1 3%หรือ 1%ที่เป็น general เนี่ยนะครับ
ค่ะ
น้อยกว่านี้อยู่แล้ว จะบอกว่ามันเป็นค่าที่สวยงามแล้ว
อืม
ถ้าเทียบกับใน
อืม
regional ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่โอเค
อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
คุณกล้าที่จะ bet เลยว่า โอเค งั้นฉันทำธุรกิจละกันส่ง100แล้วเหลือสัก 3 สัก 4 ฉันโอเค นะครับถ้าพูดถึงแต่ก่อนเนี่ยผมเคยได้ยินอย่างธุรกิจพวก
อืมค่ะ
home shopping
ค่ะ
เข้ามาใหม่ๆ แล้วก็มาคุยกับเราบอกว่าเฮ้ยเขาส่งกับอีกที่หนึ่งอ่ะเขาเหลือเขาต้องคืนมาทั้งหมด 20%คุณลองคิดดูว่าส่ง100ขายได้แค่ 80 เพราะพวกนี้เขาไปรับเงินตอนที่ส่งได้นึกออกไหมครับ
เออ ค่ะ
แล้วของจะเหลือ 20อ่ะ แล้วเขาก็ต้องมาบริหารในของที่ค้างอยู่
เออ 20อีกเออ
20คือผมว่าเขาก็ไม่อยากจะขายนะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเคอรี่ก็เลยมีความมุ่งมั่นในการดูตัว return เขาเรียก return นะครับคือ
อืม ค่ะ
ratio ตัวนี้ให้น้อยและน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้
อืม
เพราะ
เหมือนดูแลให้กับผู้ประกอบการด้วยนะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าเราขนวันละแสนชิ้นนะครับ
เออ ค่ะ
1%ของแสนชิ้นก็เยอะนะ
ค่ะ
เกิดไปแจ็คพอตไปเป็นลูกค้าของใครก็แล้วแต่เขาก็ต้องบริหาร
เออใช่ ถูกต้อง
เขาก็ไม่อยากจะให้เกิดสิ่งเหล่านี้ แต่แน่นอนก็คือว่าตัวลูกค้าก็ต้องเขาเรียกพัฒนาในเรื่องของการรับ
อืม
information จาก
อืม
ผู้ซื้อเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุด
ค่ะ
เวลามาผ่านมาถึงเราปุ๊บเป็นผู้ขนส่ง
อืม
เราก็จะส่งได้ถูกต้องและเร็ว
อาอยู่ที่
เนี่ยมันก็จะล้อกัน
จริงๆต้องพยายามที่จะครบถ้วนกันทั้ง 3ฝ่ายเลยทั้ง
ครับ ครับ
ผู้ที่จะส่งเองนะคะแล้วก็ตัวทางพนักงานของ Kerry Express เองแล้วก็ผู้รับเองนะคะถ้าเกิดว่าไม่ผิดพลาดทุกอย่างมันก็จะประสบความสำเร็จได้เร็ว
ใช่ ใช่ครับ
นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาพูดนะคะว่า
ใช่ครับ
มีสินค้าประเภทไหนบ้างนะคะที่ทาง Kerry Express นั้นให้บริการนะคะที่จะขนส่งสินค้าให้กับท่านนะคะถ้าเกิดว่าท่านทำธุรกิจอยู่ในแวดวงของกลุ่มสินค้าต่างๆเหล่านี้สามารถใช้บริการได้แต่ว่าสำหรับบางธุรกิจนะคะมีธุรกิจสินค้าประเภทไหนบ้างนะคะที่ณตอนนี้นั้นอาจจะยังไม่สามารถใช้บริการกับทาง Kerry Express ได้ช่วงหน้าเรามาคุยกันค่ะ